สวัสดีครับ ผมเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอล วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย นัดที่สองนะครับลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของ เปแอสเชนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงคู่นี้จะเตะในคืนวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะครับเวลาตีสามตามเวลาประเทศไทยนะครับก็ตรงกับเช้าวันที่ สิบสอง มีนาคมตามเวลาประเทศไทยสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับไปเริ่มกันที่นะครับนัดที่แล้วเนี่ยทางลิเวอร์พูลเนี่ยบุกไปเอาชนะนะครับทางปารีสแซงต์แชร์แมงมาได้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับประตูชัยจากฮาวิโอเลียนาทีที่ แปดสิบเจ็ด นะครับความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลกันก่อนนะครับ ในพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูลก็สามารถที่เปิดบ้านชนะเซาแธมป์ตันไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับได้ประตูจากดาวินนูเยสนะครับหนึ่งประตูและจุดโทษของโมซาลาห์อีกสองประตูนะครับโดยครึ่งแรกเนี่ยลิเวอร์พูลนะครับเกมมาค่อนข้างเหนื่อยๆนะครับคือเหมือนว่าติดชึ่งติดชึ่งบอลไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้มีจังหวะการบุกสวยๆนะครับหรือว่าจังหวะกดดันเซาแธมป์ตันเหมือนที่เคยมีมามากนักนะครับ แล้วก็มามีจังหวะพลาดนะครับทางฟานไดค์กับทางอลิซอนเนี่ยสื่อสารกันไม่ชัดเจนนะครับไม่เคลียร์บอลนะครับวิลสมอลเบิร์ดก็ฉกบอลไปยิงนะครับทำให้เซาแธมป์ตันเนี่ยขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับในช่วงพักครึ่งนะครับลิเวอร์พูลเปลี่ยนสามตัวเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก็มีดราม่ากันเล็กๆน้อยๆนะครับแฟนบอลในโลกโซเชียลก็บอกทำไมไม่เปลี่ยนนูเยสออกนะครับเพราะว่าได้ใบเหลืองด้วยแล้วก็ไม่ค่อยมีผลกับเกมสักเท่าไหร่นะครับก็มีการเปลี่ยนนะครับตัวสำรองนะครับอย่างฮาวิเอลเลียตนะครับแอนดรูโรเบิร์ตสันแล้วก็อเล็กซิสแมคลิสเตอร์ลงมานะครับเปลี่ยนแผงมิดฟิลด์ไปถึงสองคนทีเดียวนะครับในขณะที่ดาวินนูเยสนะครับที่โดนแฟนบอลนะครับในโลกโซเชียลเนี่ยวิจารณ์นะครับว่าโอ้โหทำไมโชว์ฟอร์มได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับยังยิงไม่ได้เลยนะครับก็ โดนแฟนบอลบ่นกันเล็กน้อยในครึ่งแรกนะครับแต่ว่าครึ่งหลังนะครับนาทีที่ ห้าสิบเอ็ดนะครับดาวินนูเยสนะครับมายิงประตูให้ทางลิเวอร์พูลตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จากลูกเปิดของทางหลุยส์ดิอาร์ตแล้วนูเยสเนี่ยหาตำแหน่งดีกว่านะครับวิ่งมาตัดหน้ากองหลังเซาแธมป์ตันนะครับก็เจาะๆเข้าไปนะครับและอีกสี่นาทีต่อมานะครับสามารถที่จะเป็นคนหนึ่งนะที่เรียกจุดโทษนะครับแล้วก็กลายเป็นโมซาลาห์ขึ้นมายิงนำเป็น สองหนึ่ง นะครับลูกจุดโทษและที่ที่แปดสิบแปดนะครับซาลาห์ก็มายิงลูกจุดโทษนะครับจากจังหวะแฮนด์บอลของยูกินดาริสุกาวาระนะครับกองหลังของเซาแธมป์ตันนะครับในเขตโทษนะครับนำ สามหนึ่ง แล้วก็จบไปที่สกอร์นี้นะครับจะเห็นได้ว่าโอ้โหช่วงครึ่งแรกนะแฟนบอลหลายๆคนนะคือเยอะเหมือนกันนะในโลกโซเชียลพิมพ์บ่นอย่างร้อนแรงนะครับผมตามไปดูอ่านนะครับตามคอมเมนต์ตามเพจต่างๆรวมถึงเพื่อนผมด้วยนะก็คอมเมนต์กันอย่างร้อนแรงว่าแม่ทำไมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าบอลเล่นสองครึ่งนะครับครึ่งหลังลิเวอร์พูลก็มารัวสามเม็ดนะครับและตอนนี้นำอาร์เซนอลนะครับสิบหกคะแนนแข่งมากกว่าหนึ่งนัดเรียกได้ว่าถ้าลิเวอร์พูลนะครับเก็บชัยชนะได้สักอีกประมาณเจ็ดแมตช์นะครับคือเอาง่ายๆชนะอีกเจ็ดแมตช์ก็คว้าแชมป์ไปเลยนะครับแต่อาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้นะครับก็อย่างที่เห็นเนาะคือมันมีความกังวลเล็กๆน้อยๆนะครับในเรื่องของว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องเล่นเกมในส่วนของกลางสัปดาห์นะครับแล้วเกม นัดชิงนะครับในคาราบาวครับในสัปดาห์หน้าอีกนะครับมันอาจจะมีความกังวล แล้วตัวผู้เล่นที่มันมีเนี่ยบางทีอย่างกองหน้าเนี่ยนะครับเปลี่ยนโจต้าออกไปนะครับเอานูเยสเข้ามายืนแทนนะครับแล้วก็ครึ่งหลังนูเยสเปลี่ยนออกก็โจต้าเข้ามันสลับกันได้แค่นี้เพราะว่าอย่างตัวของฟริโกเคียซ่าก็ยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่นะครับในเกมใหญ่ๆนะในเกมที่มีความกดดันคอดี้กาโปก็มีการบาดเจ็บนะครับไม่สามารถลงได้แต่มีทีเด็ดจากทางฮาวิเอเลียที่สองนัดหลังเนี่ยพอลงมาแล้วแหมมันเหมือนมันกระชุ่มกระชวยฮาวิเอเลียเนี่ยป่วนไปนะครับทั่วสนามเลยนะครับวิ่งซ้ายทีขวาทีจังหวะยิงแถวสองนะครับมันก็ทำให้ทีมลิเวอร์พูลเนี่ยมันมีอะไรที่มันดูแตกต่างขึ้นมานะครับและในช่วงครึ่งหลังก็สูตรเดิมเลยครับเปลี่ยนแบตูเรโดลงมานะแล้วก็ปิดเกมได้นะครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับในส่วนของหลังเกมนะครับอาร์เนอร์สล็อตก็มีให้สัมภาษณ์อยู่นะครับอาร์เนอร์ที่นั่งชมอยู่บนนะครับสแตนที่ไม่ได้ลงมาคุมทีมครับสนามจากการโดนแบนนะครับก็มีสัมภาษณ์บอกว่าสิ่งที่ดีเพียงอย่างเดียวใน สี่สิบห้า นาทีแรกคือลูกทีมของเราเนี่ยเก็บพลังไว้นะครับนั่นคือเดี๋ยวต้องไปเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับในวันอังคารและไม่ค่อยวิ่งสักเท่าไหร่ผมรู้ว่านักเตะเหล่านี้มีความสามารถที่ทำผลงานได้ดีกว่านี้และนั่นคือสิ่งที่ผมคาดหวังในสัปดาห์นี้เพราะเขาไม่ได้มีพลังงานที่เคยชินกับนักเตะเหล่านี้สักเท่าไหร่ที่เหมือนแบบไม่ค่อยวิ่งกันนะครับการที่คะแนนนำสิบหกคะแนนตอนนี้นะครับแต่อาจแล้วเหลือเหลือเจ็ดแต้มในเมื่อเราเจอเอเวอร์ตันในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าก็เป็นมีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันนะครับเมื่อพูดถึงว่าทำไมช่วงพักครึ่งเปลี่ยนถึงสามคนนะครับอาร์เนอร์ก็บอกว่าอยากให้พลังงานในทีมเนี่ยหรือว่าความกระตือรือร้นมันมีมากขึ้นก็เลยต้องมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเล็กๆน้อยๆนะครับในส่วนของดาวินโนเยสนะครับที่มี ฟอร์มในช่วงครึ่งแรกที่ไม่ดีนะได้ใบเหลืองด้วยนะครับอาร์เนอร์ก็ให้สัมภาษณ์ว่าในส่วนของนูเยสเนี่ยนะครับเขาอาจจะมีการพลาดโอกาสการยิงประตูสำคัญก็จริงนะครับแต่เราก็มีการเตรียมแผนไว้แล้วว่าถ้าเขายิงไม่ได้ในช่วงครึ่งหลังก็จะเปลี่ยนออกแต่ถ้าให้เปลี่ยนเลยเนี่ยเขาบอกว่าคงจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพราะว่านูเยสก็สามารถช่วยทีมนะครับแล้วได้กลับมาถึงสองประตูด้วยกันนะครับมีส่วนร่วมกับการทำประตูด้วยนะครับนี่ก็ต้องชมนะครับนี่ก็จะเป็นบทสัมภาษณ์ของอาร์เนอร์สล็อตเล็กๆน้อยๆนะครับทางลิเวอร์พูลมีตัวผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บสี่คนนะครับคอดี้กัปโบนะครับไทเลอร์มอร์ตันคอนอร์แบลลี่นะครับแล้วก็โจโกเมสนะครับ ไปดูความพร้อมของทางฝั่งปารีสแซงต์แชร์แมงกันบ้างนะครับ เปแอสเชเนี่ยไม่มีตัวผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บเลยนะครับแล้วในนัดล่าสุดนะครับในลีกเอิงเนี่ยมีพักตัวผู้เล่นถึงแปดตำแหน่งนะครับในการบุกไปเยือนแรมส์นะครับเพราะว่าอย่างเปแอสเชในลีกเนี่ยก็นำสิบสามคะแนนนะครับก็มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์อยู่แล้วนะครับพักทั้งดอนนารูม่าฮาคิมี่นะครับนูโนเมนเดสฟาบิงหลุยวิตินยาควารัชเคเลียเดมเบเล่นะครับแล้วก็ในส่วนของมาควินยอสด้วยนะครับเรียกได้ว่าพักเพื่อรอเจอลิเวอร์พูลชัดๆแต่ว่ามีการสลับตัวผู้เล่นช่วงครึ่งหลังนะนะครับอย่างเอาเบลลี่บาโคล่าออก สลับควารัชเคเลียลงไปแทนนะครับในส่วนของทางปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยเพิ่งแพ้ นะครับนัดแรกในรอบ สิบ นัดนะครับให้กับลิเวอร์พูลในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหไปโดนขยโยคาบ้านเลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับในส่วนของปารีสแซงต์แชร์แมงนัดนี้นะครับทางหลุยส์เอริเก้ก็เคยให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าโอเคแหละเราเล่นได้ดีกว่าเราต้องเป็นผู้ชนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าผมแพ้ในวันนี้แล้วผมไปชนะที่แอนฟิลด์มันก็น่าจะโอเคเหมือนกันนะอ่าเขาก็แบบมีให้สัมภาษณ์แบบจิตวิทยาเล็กๆน้อยๆนะครับในส่วนของนัดที่แล้วนะที่เจอกันเนี่ยนะครับทางปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยมีโอกาสนะครับยิงถึง ยี่สิบเจ็ด ครั้งนะครับแต่ไม่เป็นประตูลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงสองครั้งได้หนึ่งประตูนะครับรวมถึงการเปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ยทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับมีโอกาส passing ถึง หกร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้งลิเวอร์พูลมีแค่ สองร้อยยี่สิบ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ หกสิบเจ็ด ต่อ สามสิบสาม อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งบอกได้เลยว่านะครับฟอร์มดีกว่าในนัดแรกอย่างชัดเจนแต่แค่ว่าเจออลิซองแบเกอร์นะครับแล้วก็จะมีจังหวะปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างลูกที่ควาลาสเคเลียเนี่ยยิงเข้าไปแต่มีล้ำหน้าจากส้นเท้านะครับจากการใช้ วี อาร์ รูปแบบใหม่โอ้โหอันนี้ก็เซ็งกันไปตามๆกันนะครับนอกจากนั้นก็มีในส่วนของโอ้โชคด้วยนะลิเวอร์พูลอีวาโกนาเต้นะครับไปกระแทกจากเบลลี่บาโคล่านะครับจากข้างหลังนะครับแล้วไม่ได้เป็นใบแดงนะครับโอ้โหก็รอดไปนะครับ วี อาร์ เช็คแล้วนะครับซาร่าโดนนูโน่เมนเดสนะครับจับตายไม่สามารถที่จะโชว์ฟอร์มได้เลยต้องมาดูว่านัดนี้อาร์เนอ สล็อตเนี่ยจะนะครับมีการปรับแผนปรับตัวอย่างไรแต่จากการที่ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับมีเล่นกับเซาท์แฮมป์ตันชนะในพรีเมียร์ลีกแล้วเหมือนกับแบบแบบเก็บแรงไว้อาอาจจะมาใช้ในนัดนี้ก็เป็นได้นะครับรวมถึงการเซฟสำคัญสำคัญของอาริซอนเบเกอร์นะครับที่ช่วยให้ทีมลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถที่จะคว้าชัยเหนือเปเชในปาร์เดอร์แพงมาได้นะครับนัดนี้เนี่ยมันออกได้สามหน้าเหมือนกันนะลิเวอร์พูลอาจจะเสมออาจจะชนะหรืออาจจะแพ้คาบ้านได้เช่นกันนะครับแต่ต้องมาดูกันว่าในบอลยุโรปลิเวอร์พูลก็มีประสบการณ์เยอะเหมือนกันและ ค่ำคืน European Night นะครับที่แอนฟิลด์เนี่ยมันจะมีอะไรที่แตกต่างนะครับจากที่อื่นนะครับหรือจากแมตช์อื่นๆพอสมควรเลยทีเดียวนะครับจำได้ไหมครับบาร์เซโลนาก็เคยบุกมาแพ้ถึง สี่ศูนย์ เช่นกันนะครับถ้าลิเวอร์พูลเล่นที่นี่นะครับอ่ะบอลออกได้สามหน้าเดี๋ยวต้องมาดูว่าจะอย่างไรนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับคงจะไม่ได้ใช้แผนการเล่นแบบเดิมแหละสำหรับอาร์เนอร์สล็อตนะครับน่าจะมีใส่ตัวดาวินนูเยสนะครับลงมาค้ำข้างหน้าเพราะว่าเห็นผลแล้วว่ามันดีกว่าการใช้ดิโกโจต้าและหลุยส์ดิอาร์ตไปยืนตรงนั้นนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นนะครับภาพนะของฮาวิเอเลียที่โอ้โหยิงลงมาปุ๊บยิงปั๊บเลยนะครับไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับทำให้ลิเวอร์พูลชนะไปในนัดแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดู head to head กันบ้างนะครับ head to head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับทางฝั่งลิเวอร์พูลกับเปแอสเชเนี่ยเจอกันมาห้านัดนะครับลิเวอร์พูลชนะสามแล้วก็แพ้ไปสองนะครับคือแพ้ที่บ้านของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับล่าสุดนะครับเจอกันนะครับวันที่ ห้า มีนาคมก็ลิเวอร์พูลชนะไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับห้านัดหลังสุดของลิเวอร์พูลนะครับชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง นะครับส่วนปารีสแซงต์แชร์แมงห้านัดหลังสุดชนะ สี่ แล้วก็แพ้ หนึ่ง ต่อลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับในส่วนของในลีกเอิงปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับชนะมารวดๆสิบ นัดเลยนะครับในส่วนของลิเวอร์พูลเนี่ยในพรีเมียร์ลีกนะครับห้านัดล่าสุดก็ไม่แพ้ใครนะครับมีเสมอทางแอสตันวิลล่าไป สองสอง นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเกมกลับไปเล่นนัดชิงคาราบาวคัพด้วยวันที่ สิบหก นะครับ head to head อย่างอื่นนะครับก็ลิเวอร์พูลเล่นในบ้านมีโอกาสยิงประตู สอง ประตูต่อนัดส่วนแซงต์แชร์แมงนะครับเล่นเป็นทีมเยือนมีโอกาสยิงประตู สามจุดห้า ประตูต่อนัดนะครับโอกาสการเสียประตูลิเวอร์พูลเล่นในบ้านนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด ประตูต่อนัดปารีสแซงต์แชร์แมงเล่นเป็นทีมเยือนมีโอกาสเสียประตู ศูนย์จุดหก ประตูต่อนัดนะครับคือยิงเยอะทั้งคู่แล้วเสียประตูน้อยด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ top goal scorer ลิเวอร์พูลในถ้วยนี้นะครับมีสามมีสี่คนเลยนะครับฮาวิเอลเลียตลุยดิอาร์กักโปและซาร่าคนละสามประตูนะครับในส่วนของเปเช่เป็นโอสมันเดเบเล่หกประตูแบลลี่บาโคล่านะครับสามประตูนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับไปกันทางฝั่งลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นโมซาลาห์ตอนนี้นะครับเล่นในพรีเมียร์ลีกยี่สิบเก้านัดยี่สิบเจ็ดประตูสิบเจ็ดแอสซิสต์นะครับถ้ารวมทุกถ้วยทุกรายการสี่สิบเอ็ดนัดนะครับสำหรับนักเตะอายุสามสิบสามปีอย่างซาร่านะครับยิงไปถึงสามสิบสองประตูกับอีกยี่สิบสองแอสซิสต์โอ้โหเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนั้นซาร่ายังนำเป็นนะครับดาวซัลโวรวมนะครับของยุโรปและดาวซัลโวที่ ผู้เล่นนะที่มีโอกาสมีส่วนร่วมการทำประตูนะครับรวมมากกว่าห้าสิบประตูเป็นคนแรกด้วยนะครับรางวัลบอลลงดอปีนี้ต้องเข้าแล้วแหละนะครับก็เอาใจช่วยทางซาร่าแล้วก็นักเตะลิเวอร์พูลแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนนะครับไปกันทางฝั่งเปเชกันบ้างนะครับอุสมันเดเบเล่นะครับหลังจากที่ย้ายมาอยู่กับทางเปเชแล้วก็การย้ายออกไปของทางนะครับคีเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยเดเบเล่ก็ขึ้นมาเป็นตัวผู้เล่นที่เป็นกำลังหลักของทีมนะครับสามสิบห้านัดทุกรายการยี่สิบแปดประตูใน ยู ซี แอล ยิงไปแล้วหกประตูกับหนึ่งแอสซิสต์นะครับแล้วก็ทุกตัวทุกรายการสามสิบห้านัดนะครับยี่สิบแปดประตูหกแอสซิสต์นะครับ เราไปดู สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้กันบ้างนะครับลิเวอร์พูลนะครับเดาไม่ยากนะครับอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยจะใช้ระบบเดิมนั่นก็คือ สี่ สาม สาม นะครับแต่อาจจะมี shape การเล่นที่รัดกุมมากขึ้นนะครับรวมถึงนะใช้นะครับการโจมตีจากแถวสองนะครับขึ้นมาให้มากขึ้นนั่นเองเพราะว่าในนัดแรกรู้สึกว่าการใช้ลูดิอาร์กับดิโกโจต้ามันเบาไปนิดนึงแล้วซาร่าก็โดนจับตายนะครับการเล่นจากแถวสองเนี่ยนะครับหรือว่าตัวผู้เล่นแผงมิดฟิลด์นะครับหรือแม้แต่แบ็คที่เติมขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสที่จะสร้างเรื่องของจังหวะการทำประตูนะครับจังหวะของเกมรุกได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับและนี้ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูใช้อลิสันเบเกอร์นะครับแบ็คขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับทางซ้ายนะครับเป็นแอนดรูโรเบิร์ตสันที่ได้พักมาครึ่งหนึ่งนะครับในนัดที่เจอกับซาแธมป์ตันคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟคู่เดิมนะครับอิบริมาโกเต้และเฟอร์กิลฟันไดนะครับจะมา ในระบบนี้นะครับซึ่งก็ต้องระวังนะเพราะว่าทางข้างหน้าของทางปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยเร็วทุกตัวควารัชเคเลียบาโคล่าแล้วก็เดมเบเล่นะครับมิดฟิลด์สามคนนะครับและกาเฟนแบกลงแน่นอนนะครับและอีกสองคนที่จะลงมาคู่กันนะครับน่าจะเป็นโดมินิกโซบอสไลกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับข้างหน้าสามคนนะครับขวาเป็นโมซาร่านะครับทางซ้ายลุยดีอาร์ตนะครับหน้าเป้าจะใช้ดาวินนูเยสไปยืนค้ำนะครับเพราะวันนัดที่แล้วเนี่ยโอ้โหโชว์ผลงานได้ค่อนข้างดีหลังจากที่ลงมาแล้วนะครับเอากองหลังของทางปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยนะครับงงกันไปเลยนะครับใช้ความหนักความดุนะครับใช้เกมความเกมรุกที่กดดันนะครับและได้ผลมาก็คือประตูของฮาวิเอเลียตนั่นเองนะครับ ในส่วนของทางปารีสแซงต์แชร์แมงกันบ้างนะครับมีการพักตัวผู้เล่นถึงแปดตำแหน่งนะครับในลีกเอิงเพราะฉะนั้นชุดที่ได้พักมานะครับจะได้ลงเป็นตัวจริงในในนัดนี้แน่นอนนะครับเดาไม่ยากนะก็กะ จะมาเก็บลิเวอร์พูลในบ้านอยู่แล้วนะครับจะมาในระบบเดิม สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูเจริจิดอนนารุมมานะครับแบ็คขวาเป็นฮาคิมี่นะครับทางซ้ายเป็นนูโนเมนเดสนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟก็มาควินมาควินยอสกับปาโชนะครับมิดฟิลด์สามคนโอ้โหเป็นมิดฟิลด์ที่พลังและเหลือล้นจริงๆนะสามคนนี้ฟาเบียนหลุยนะครับวิตินยาแล้วก็เจาเนเวสนะครับข้างหน้าสามคนนะครับใช้ชุดเดิมเลยนะครับทางซ้ายบาโคล่าทางขวาคอรัชเคเลียนะครับและหน้าเป้าออสมันเดเบเล่นะครับ ให้ทายผลนะทัศนะนั้นนี้นะครับผมมองว่าคู่นี้สูสีกันมากออกได้สามหน้านะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลเล่นที่แอนฟิลด์นะครับโอกาสแพ้ยากอยู่แล้วนะครับทั้งบรรยากาศทั้งเสียงเชียร์นะครับมันมีอะไรที่ต่างจากการเล่นนะครับในแมตช์ปกติในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วนะครับนั่นนี้นะครับลิเวอร์พูลจะไม่แพ้นะครับอาจจะเสมอกันไปอย่างสุดมันนะครับสองประตูต่อสองนะครับหากชอบคอนเทนต์ในสไตล์นี้ของเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับท่านใดเนี่ยนะครับสนใจที่จะอยากได้ของที่ระลึกลิเวอร์พูลเล็กๆน้อยๆนะครับผมมีผ้าพันคอนะครับสามารถที่จะกดที่ลิงก์หน้าจอหรือว่า pop-up หน้าจอที่เป็นรูปสินค้าขึ้นมาได้นะครับหรือพิมพ์ค้นหาในนะครับ Lazada Shopee TikTok นะครับกับร้านไปดูบอลนะครับขอบคุณมากนะครับ
ท้ายนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะไปนะครับนัดสุดท้ายที่แอนฟิลด์นะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้เพจไปดูบอลนะครับมีการจัดทริปจัดทัวร์นะครับแล้วก็พร้อมออกได้แน่นอนแล้วนะครับสามารถที่จะสอบถามข้อมูลและเข้ามานะครับปรึกษาเรื่องการเดินทางได้ต้องรีบนิดนึงเพราะว่าตั๋วมีจำนวนจำกัดมีน้อยจริงๆอย่างที่บอกว่าเป็นปีอีเวนต์หนึ่งไม่แน่ว่าปีนี้อาจจะเป็นการส่งโมซาร่าเทรนต์แล้วก็ฟันไดหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงนะครับฝากสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยนะครับติดตามติดต่อ ไลน์ at gotostadium นะครับกับเพจไปดูบอลได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
นะครับเพจไปดูบอลนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของประเทศไทยนะครับปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมงานเองมากกว่าหนึ่งร้อยแมตช์เลยทีเดียวนะครับ